โอเคครับ ก็ขอสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยนะครับ วันนี้ผม Marchhyy SS นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาสอนลง mod ปรสิตใน Tlancher กันนะครับ ซึ่งเป็น mod ที่ยอดนิยมมากๆ ซึ่งผมคิดว่าทุกคนเนี่ยก็อยากเล่นกับเพื่อนๆนะครับ หรือว่าใครก็ตามนะครับ ก็วันนี้จะมาสอนลงกันนะครับ ซึ่งไปดูกันเลยครับผมนะครับ อย่างแรกให้ทุกคนทำการเปิดทางด้านของ Google แล้วก็พิมพ์ไปว่า Aternos นะครับ ก็จะเปิดมาเป็นแบบนี้ วิธีง่ายๆนะครับ ให้ทุกคนกดเล่นนะครับ ต้องสมัครทางด้านของบัญชีก่อน ซึ่งถ้ามีบัญชีอยู่แล้วก็ล็อกอินได้เลยนะครับ แล้วถ้ายังไม่มีก็สร้างรหัสใหม่ครับ ซึ่งสามารถตั้งเองได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้ Google ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งผมเนี่ยจะใช้เป็นทางด้านของ Google ละกันนะครับ โอเคครับ เมื่อมาถึงหน้านี้นะครับ ก็มันจะเป็นถ้าสำหรับคนที่สมัครใหม่มันจะโล่งนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมเอ่อล็อกอินเข้ามาในที่ผมมีอยู่แล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนสังเกตวิธีสร้างครับ ก็กดสร้างไปเลยนะครับ กดสร้างปุ๊บนะครับ มันก็จะบอกว่าคุณจะสร้างแบบเวอร์ชันอะไรนะครับ จะมี Java แบบ Bedrock ซึ่งก็ต้อง Java แน่นอนครับในคอมครับโอเคครับ หลังจากที่มันบอกว่าเซิร์ฟเวอร์ของคุณพร้อมแล้วนะครับ ให้ทำการกดกลับไปที่เซิร์ฟเวอร์ด้านบนครับ แล้วก็ทำการเลื่อนมาที่อันนี้ครับผม ที่มันจะขึ้นเป็นวานิลานะครับ แล้วมันก็จะขึ้นเวอร์ชันล่าสุด ให้ทุกคนกดเข้าไปครับผมโอเคครับ หลังจากที่เข้ามานะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ มันก็มีหลายตัวเลือกให้เลือกเลยนะครับ อย่างแรกครับ ถ้าสำหรับคนที่จะเล่น mod ใน Tlancher นะครับ อย่างแรกที่อย่าลืมนะครับ นั่นก็คือเลื่อนลงมาด้านล่างครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนจากวิธีแรกเลยนะ ตั้งแต่ลง mod ก็มาเริ่มกันเลยครับ นะครับ เลื่อนตามทำมากันทำมาพร้อมกันได้เลยนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับ ไปที่ซอฟต์แวร์ครับ ที่มันเป็นวานิลา ทำการกดเปลี่ยนแปลงครับผมมันก็ทำการเลื่อนลงมาด้านล่าง แล้วก็หาทางด้านของ Forge นะครับ นี่ครับ มันจะอยู่เป็นแถวที่หนึ่งนะครับ อันสุดท้ายเลยนะครับ ก็เป็น Forge ก็กดเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยเลือกเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบสองจุดสอง นะครับ เพราะว่าใน Tlancher เนี่ย mod ทางด้านของ มอดปรสิตเนี่ย มันใช้เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบสองจุดสอง นั่นเองนะครับ ก็ทำการทุกคนเลือกที่มีดาวอยู่นะครับ มันจะเป็นเวอร์ชันยอดนิยมนะครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็กดติดตั้งเลยครับผม มันจะเป็นการตั้งค่าให้เซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบสองจุดสอง นะครับ จากนั้นนะครับ ให้ทุกคนกดไปที่ mod เลยนะครับ ตรงนี้มันก็จะทำการบันทึกเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ให้ทุกคนครับไปที่ mod ครับ ก็โอเคครับ มันก็จะมี mod ให้เลือกนั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวตรงนี้นะครับ ผมขอข้ามไปใน Tlancher ก่อนเลยครับทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่ใน Tlancher กันแล้วเนาะ ก็อย่างแรกครับ ให้ทุกคนเอ่อเหลือบตามานะครับ ประมาณขวา แล้วก็ไปที่ T L Mod ครับผม จากนั้นนะครับ ให้ทำการกดสร้างครับผม หลังจากนั้นนะชื่อก็ใส่เป็นอะไรก็ได้นะครับ ก็ใส่มั่วๆไปอีกเลยนะครับ แล้วก็เลือกเวอร์ชันครับ เป็น หนึ่งจุดสิบสองจุดสอง ครับผม ก็เวอร์ชันก็จะตรงกับที่เรานะครับทำการสร้างใน Aternos ก็ทำการ create ไปครับ create เสร็จแล้วนะครับ ให้ทุกคนนะครับ เลือกหัวข้อตรงนี้ ห้า อันนี้นะครับ ให้ทำการเลือก mod ครับผม ซึ่งมันจะมี mod มาให้แล้วสองอันนะครับ นั่นก็คือ skin กับ Optifine เนาะ ก็ถ้าจะเล่นนะครับ ทางด้านของปรสิตก็ให้ search ตรงนี้ครับผม search ว่า Scape อย่างเดียวก็ได้นะครับ มันก็จะขึ้นให้แล้ว ก็นี่จะเป็นหน้าตาของ mod ปรสิตนะครับ ก็จะมีหลายอันเลย ซึ่งสิ่งที่ผมจะลงนะครับ นี่เลยครับผม อย่างแรกเลยนะครับ อันนี้ Scape and Run Parasite นะครับ เป็นหน้าตาแบบนี้เลยเนาะ ซึ่งน่าจะขึ้นมาอันแรกเลยนะครับ ให้ทุกคนนะครับ กด install ได้เลยนะ แต่ว่าถ้าจะเอาชัวร์นะครับ ให้ทำการกดเข้าไปด้านในแบบนี้นะครับ เนี่ยกดด้านใน กดเข้าไปด้านใน แล้วก็ทำการเลือกทั้งของเวอร์ชันครับผม หลังจากนั้นก็ให้ทุกคนนะครับ เลือกเวอร์ชัน หนึ่งจุดเก้าจุดสองหนึ่ง แล้วก็ทำการดาวน์โหลดเข้าไปเลยครับ นี่ครับ mod ก็จะมาแล้ว ต่อไปครับที่ต้องโหลดนั่นก็คือ mod ของ Scape and Spartan Parasite ครับ อันนี้เนี่ยมันแล้วแต่ว่าจะลงไหมนะครับ แต่ส่วนตัวผมว่าควรลงนะครับ เพราะว่ามันเป็น mod ที่จะทำที่มันจะมีดาบใหญ่ๆนะครับ เหมือนในคลิปนะครับ ก็ให้ทำการกด install ไปเลยครับ อันนี้เนี่ยมันจะเอ่อดาวน์โหลดเวอร์ชันล่าสุดมาให้นะครับ ต่อไปครับให้ทุกคนเลื่อนลงมาครับ แล้วก็มาเจอกับอันนี้ครับผม ที่มันจะเป็นรูปคล้ายๆกับดาบแบบมีดพกนะครับ แล้วก็มีรูปประแจ ให้ทุกคนนะครับทำการ install มาเลยครับผม ก็ได้ครับ mod ปรสิตที่เราจะใช้เนี่ยจะมีทั้งหมดสามอันนะครับผม ก็ต่อไปครับจะเป็น mod เสริมเนาะ ซึ่งไอ้ mod นี้นะครับจะใส่มาก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ผมว่าทุกคนน่าจะอยากใส่กันนะครับ นั่นคือตัวของ mod ปืนก็เขียนไปแค่กันนะครับผม แล้วก็ใช้นี่ครับ มิสเตอร์ Crayfish นะครับ การ mod ก็ install ไปเลยครับ install เสร็จครับ ต่อไปครับนั่นคือ mod เสริมของปืนนะครับ แล้วก็ Escape and Run Spartan ให้ทุกคนนะครับ พิมพ์ Spartan ครับผม มันนะครับก็จะขึ้น Spartan Weaponry ขึ้นมานะครับ ก็ทำการโหลด Spartan Weaponry มาเลยนะครับ ส่วนชิวนะครับ อันนี้จะโหลดมาก็ได้หรือไม่ก็ได้นะครับ ก็ขึ้นแล้วแต่ครับ บางคนซึ่งผมเนี่ยจะไม่ลงแล้วกันนะครับ เพราะว่าปกติผมไม่เคยลงเลยนะครับ แล้วก็ต่อไปครับ นั่นก็คือสุดท้าย น่าจะสุดท้ายแล้ว นั่นก็คือ Obfuscate นะครับ เขียนแค่นี้ก็ได้นะครับ แล้วมันก็จะเป็นรูปแบบนี้เนาะ เป็นรูปตัวเลขศูนย์นะ เออ คล้ายๆเลขศูนย์สีส้มนะครับ ก็ install มาเลยครับ ก็ mod จะเป็นประมาณนี้ครับผม ตัดกลับมาที่ Aternos ครับ เราก็ยังอยู่ที่หน้า mod เนาะ ก็ให้ทำการนะครับ พิมพ์ตรงนี้เนาะ ว่า Scape and Run Parasite หรือว่าเขียนเขียน Scape อย่างเดียวเหมือนกัน ก็น่าจะได้เหมือนกันนะครับ เขียน Scape อย่างเดียวก็น่าจะได้นะครับ โอเคครับ ก็ให้ทุกคนเลือกไปอันนี้นะครับ เป็นอันแรก นี่ครับ กด Scape and Run Parasite แล้วก็เลือกเวอร์ชันนี้มาเลยครับ เลือกอันล่าสุดเลยนะ ถ้าติ๊กถูกแบบนี้นะครับ ก็หมายความว่าโหลดเสร็จแล้วนั่นเองนะครับ แล้วก็ back กลับไปครับ ถ้าเราครับก็จะไปโหลด Scape and Spartan นะครับผม ก็โหลดเวอร์ชันล่าสุดมาเหมือนกันครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็ที่อย่าลืมครับ มันจะมี mod ที่มันจะเป็นเสริมนะครับ นั่นก็คือ mod Spartan Weaponry ครับ ต้องการกดไปนะครับ แล้วก็โหลดมาด้วยนะครับ ก็โหลดมาเลยครับ ดังนั้นนะครับ ให้ทำการพิมพ์ตรงนี้เลยว่า มิสเตอร์ Crayfish นะครับ นะครับ ก็จะเป็น mod ปืนเนี่ยขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ก็กดเข้าไปแล้วก็โหลดมาเหมือนเดิมเลยครับผม แล้วก็ลง Obfuscate ด้วยนะครับ มันก็มีขึ้นตรงตอนที่โหลด mod ปืนนั่นเอง ก็โหลดเวอร์ชันมาเลยนะครับ เวอร์ชันล่าสุด ก็คือปืน Obfuscate นะครับ Spartan เอ่อ mod ปรสิตนะครับ แล้วก็ mod ดาบใหญ่ของปรสิตนะครับ นะครับ เราก็ทำการกดไปที่ตัวเลือกก่อนครับ อย่างแรกก่อนเปิดเซิร์ฟนะครับ ให้กดไปที่ตัวเลือกครับผม ทุกคนนะครับทำการเลือกว่า มันจะเป็นแบบประมาณว่าเป็นตั้งค่าเซิร์ฟเวอร์ครับ อืม ก็เราความยากครับ แล้วแต่เลยนะครับว่าคุณจะเล่นยังไง แต่ถ้าอยากเร้าใจผมแนะนำยากไปเลยครับ แต่ว่าปกติเนี่ยก็น่าจะเล่นชิลๆได้อยู่นะครับ แต่ว่าปกติผมเล่นยากมาโดยตลอด สิ่งที่ลืมไม่ได้ครับนั่นคือการเปิดเถื่อน เพราะว่าเราใช้กับ Tlancher ครับผม ดังนั้นเราก็ต้องเปิดเถื่อนไว้ครับ ส่วนอย่างอื่นนะครับ ก็สามารถที่จะตั้งค่าเองได้เลยนะครับ ซึ่งแนะนำให้ปิด พี วี พี ด้วยนะครับ หรือว่าใครจะเปิดปิดก็ได้ เปิดไม่เปิดไม่ปิดก็ได้นะครับ แต่ก็ แนะนำว่าปิดไว้ดีกว่านะครับ เพราะว่าเดี๋ยวในจังหวะชุลมุนใน mod เนี่ย น่าจะโดนกันง่ายนะครับ โหมดต่างๆก็เลือกกันได้ครับ ก็มีเป็นเกมโหมดเนาะ ก็เอาชีวิตรอดอยู่แล้วนะครับ ครับ เราไปกันต่ออีกอันหนึ่งนั่นก็คือโลกครับผม โลกอันนี้เนี่ยก็ให้กดสร้างนะครับ แล้วเราก็ไม่ต้องทำอะไรครับ ก็แค่ กดสร้างไปเลยนะครับ ซึ่งจะเลือกได้นะครับว่าจะเอา hardcore หรือไม่นะครับ ก็จะมีประมาณนี้เนาะ ก็เราก็กดสร้างไปเลยครับ ถ้าคนจะเล่นธรรมดาไม่ hardcore ก็ กดกดสร้างตรงนี้แล้วก็สร้างได้เลยครับ นี่ครับสร้างเลย แล้วก็จะขึ้นเป็น หมุนๆแบบนี้ อ่า พอติ๊กถูกนะครับ ก็ทำการกลับมาที่เซิร์ฟเวอร์ครับผม กลับมาหน้าหลัก ก็นี่ครับ ตอนนี้เลข ไอ พี เซิร์ฟก็จะขึ้นแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับ ส่ง อันนี้นะครับ คัดลอกอันนี้มานะครับ แล้วทำการกดเปิดเซิร์ฟเลยครับ นะครับ พอเปิดเซิร์ฟเสร็จนะครับ มันก็จะขึ้นสีเขียวประมาณนี้นะครับ มันก็จะมีเสียงแจ้งเตือนนะครับ หลังจากที่เราเปิดเซิร์ฟเสร็จ คล้ายๆกับเสียงกระดิ่งนะครับ ดังนั้นครับให้ทุกคนเข้า Tlancher แล้วก็กด Enter the Game ครับ มาหน้าหลักแบบนี้นะครับ ให้ทำการกดไปที่ Multiplayer ครับผมทำการกดมาที่ Add Server ครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะใช้ทางด้านของ ไอ พี Serve ด้านล่างนี้นะครับ ทำการคัดลอกมานะครับ แล้วก็ทำการกดใส่ใน Server Address นะครับ ก็คัดลอกมาครับ แล้วก็กดใส่ไปเลยครับ นี่ครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ ให้ทำการกดเข้าไปเลยครับ ก็นี่ครับ ทุกคนก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้แล้วนะครับ ซึ่ง บอกเลยนะครับว่ามัน สนุกมากครับ มอดนี้แนะนำให้เล่นกันเลย นะครับ แต่มันจะมีเงื่อนไขอยู่นะครับ นั่นก็คือ ถ้าคุณอยากเล่นกับเพื่อนเนี่ยนะครับ คุณจำเป็นที่จะต้องให้เพื่อนของคุณนะครับโหลดมอดนะครับ คล้ายๆกับผมนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ ส่งคลิปนี้ไปให้เพื่อนของคุณดูนะครับ เพื่อลงตามได้นั่นเองนะครับ ซึ่งบอกเลยว่ามันสนุกแน่นอนนะครับ ก็ได้เห็นจากในคลิปที่ขึ้นนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมเล่นกันชิวๆเนาะ เออ ก็ถล่มทลายนะครับ เละเทะหมดเลย นะครับ ก็มาเป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิปสอนลงมอดปรสิตในวันนี้นะครับ ก็มาจะมีทางด้านของแอปที่ดีกว่านี้นะครับในการเปิดเซิร์ฟแต่ผมจะแนะนำกับ Aternos นะครับ เพราะว่าเป็นแอปที่ผมใช้บ่อยแล้วก็คิดว่าน่าจะดีมากๆเลยนะครับ ก็เป็นทางเลือกครับสำหรับคนที่อยากเล่นกับเพื่อนๆเนาะก็สามารถทำตามกันได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมไปก่อนแล้วครับ